หญิงเพชรครับตอนนี้คือลมแรงมากเลยครับ หญิงเพชรต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับไม่งั้นพวกเรา กลัวแน่ๆหนาวมากเช้าๆแบบนี้
หนาวเลย
พอแล้ว
ทุกคนหญิงเพชรบอกให้ลมเนี่ยพอแล้วนะครับ ไม่รู้เมื่อกี้ลมพัดแรงมากหนาวมาก ลมหยุด
จังลงเลยพี่
วันนี้เรามีของให้แฟงด้วยนะ
อะไรนะครับ
เรามีของให้แฟงด้วย
ให้แฟรงค์อีกทำไมอะครับหญิงเพชร
ก็เราอยากตอบแทนแฟงบ้าง
ไม่ต้องตอบแทนแล้วครับคือหญิงเพชรให้น้องแฟรงค์มาเยอะแล้ว หญิงเพชรจะให้อะไรอีกอะครับ ทุกคน ไม่รู้ว่าหญิงเพชรเนี่ยจะให้อะไรน้องแฟรงค์อีกนะครับ
พี่ไปไหนพี่
นะ
ไปไหน
แฟงรอเราแป๊บนึงนะ
ได้ครับผมจะรอหญิงเพชรตรงนี้นะครับ ไม่รู้นะครับทุกคนว่าหญิงเพชรจะเอาอะไรมาให้น้องแฟรงค์ อะไรอะ
อะอะไรนะพี่
ก้อนอะไรครับมันใหญ่มาก
หิน
ฮีท
มันเป็นก้อนหิน
เอา
อ้าว
หินเต็มเลยพี่
แล้วท่านหญิงเพชรให้ น้องแฟรงค์มาทำไมอะครับหิน
หินจากบ้านเราไง
จากบ้านหญิงเพชร
ใช่
ไหนมัน
หิน
ฮะ
เป็นแบบฮะ
หิน
มันเป็นแบบนี้
แบบนี้
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้านาอากันทุกๆคนเลยนะครับก็เช้านี้ก็เป็นเช้าที่สดใสเลยนะครับก็เป็นเช้าที่ happy นะครับผมแล้วก็มีความสุขจริงๆนะทุกคน ก็ใครที่ดูคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกคน คือบรรยากาศตอนเช้าๆนี้หนาวมากๆเลยนะครับ 7-8 โมงนี้ขนาดแดดยังไม่ค่อยออกเลยนะทุกคนครับวันนี้เนี่ยซึ่งพอดีเพื่อนผมเนี่ยที่เขาเป็นอาจารย์นะครับเขาโทรมาหาน้องแฟงนะเมื่อแต่เช้าเลยนะครับทุกคนเขาโทรมาแต่เช้าเลยนะช่วงประมาณสัก6 โมงนะเพราะว่าหลังจากเย็นๆเขาจะไม่ว่างแล้วเขาก็บอกกับน้องแฟงว่าเฮ้ยน้องแฟง ไม่ใช่น้องแฟงเดี๋ยวเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นอย่าลืมมาคริสต์มาสบ้านเรานะอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเราต้อนรับเองที่บ้านโทรมาบอกก่อนนานๆเจอกันทีปีละครั้งโอเคนะทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะไปคริสต์มาสที่บ้านเพื่อนนะ คือที่หมู่บ้านเพื่อนเดี๋ยววันนี้ผมว่างก็เลยแบบอยากจะมาชวนหญิงเพชรหน่อยเพราะว่า หญิงเพชรน่าจะว่างแหละทุกคนครับเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ย ผมได้เอาแหวนเนี่ยมาให้หญิงเพชรนะครับผมแล้วก็แหวนเนี่ยสวยมากแล้วก็คอมเมนต์เนี่ยคือเยอะมากเลยนะครับขอบคุณจริงๆนะทุกคนที่ support กันมาตลอดแล้วก็ติดตามกันมาตลอดนะครับแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันมาตลอดนะครับ ก็ถ้าไม่มี PFC ก็ไม่มีน้องแฟรงค์จริงๆนะขอบคุณจริงๆทุกคนวันนี้ผมจะชวนหญิงเพชรเนี่ยไปเที่ยวอีกนะครับผมแล้วก็อีกไม่กี่วันเนี่ยเราก็จะต้องพาเด็กๆไปเตะบอลแล้วนะไม่รู้ว่าหญิงเพชรจะว่างหรือเปล่าหรือว่าอาจจะไปหาท่านฤาษีหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวนะเพราะเรารีบกันไงผมมากับน้องใหม่ด้วยนะครับทุกคน
ก็สวัสดีจากน้องใหม่ครับทุกคน
ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะพาหญิงเพชรไปเที่ยวงานคริสต์มาสที่บ้านเพื่อนพี่นะ
ใช่พี่ ใช่โอเค
ไปเที่ยวงานคริสต์มาสแล้วก็เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปให้ดูด้วยนะถ้าได้นะทุกคนครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปหาหญิงเพชรกันครับไปทุกคนครับ โอเค ก็
ความเย็นเอาเรื่อง
เย็นไหมเช้าๆอย่างงี้น้องใหม่แดดเริ่มออกแล้ว แดดเริ่มออกแล้วไป ก็ทุกคนนะปกติหญิงเพชรเนี่ยจะไม่ให้ใครเข้าไปในที่ลับเลยนะครับ หญิงเพชรบอกกับน้องแฟรงค์แบบนี้นะแต่วันนี้เนี่ย ถ้าไม่เจอหญิงเพชรก็เดี๋ยวเราก็จะต้องเข้าไปข้างในนะ ลองไปชวนหญิงเพชรดูนะครับ วันนี้พาน้องใหม่มาเป็นเพื่อนนะ ก็น้องใหม่ พี่ FC ฝากมาถามเยอะมากเลยว่าน้องแฟงน้องใหม่เนี่ยมีแฟนยัง ไม่ตอบด้วยนะครับ ทุกคนเนี่ยน้องใหม่เขินเลยนะครับ น้องใหม่มีแฟนยัง
ผมว่า ไม่มีพี่
อ๋อไม่มีนะครับ น้องใหม่บอกไม่มีนะพี่ FC ท่านไหนที่สนใจนะครับผม น้องใหม่บอกเขินเลยดิงานนี้ ถ้าพี่ FC สนใจทำไง
พี่เป็นใจเหรอพี่
ถ้าสนใจทำไงพี่ FC สนใจ
ดูไม่ถูก
ทำตัวไม่ถูกนะ เดินยากนิด ดำดำมองมองอะไร ใคร
พี่เพชรตั้งแต่เช้าเลย
ใช่หญิงเพชรหรือเปล่า
ใครซื้อข่าวพี่
ฮะ
ใครซื้อข่าว
เฮ้ย ใช่หรือเปล่า
ใช่
เฮ้ยใช่ใช่ใช่ โทษนะครับ
เมื่อเช้าเลยใครซื้อข่าว
หญิงเพชรมาทำอะไรแต่เช้าเลยอะ
ใช่พี่
อะไรผ้าอะไรขาวๆอะ
ผมไม่ทราบเหมือนกัน
เดี๋ยวดูก่อน
ดูใกล้ได้ปะ
เดี๋ยวดูหญิงเพชรท่านจะทำอะไร
ดูนี่แหละ
ไปเดินไปใกล้ๆอ้าวมีอะไรชุดขาวๆนั่นน่ะ
ไม่เห็นจะไปเลยมั้งมันกำลังรอใครสักคนอยู่
เหมือนว่าหญิงเพชรเนี่ยกำลังรอใครสักคนหนึ่งหรือว่า รอท่านฤาษีหรือเปล่านะเพราะว่า หญิงเพชรใส่ชุดสีขาวนะครับ ใช่หรือเปล่าน้องใหม่ หรือว่าหญิงเพชร รู้ว่าเราจะมา ก็เลยออกมาหาเรา ใช่ไหมแต่มาแต่เช้าเลยนี่ ก็นึกว่ามาเล่นน้ำแต่ใส่ชุดสีขาวนะ วันนี้แต่งตัวสวยมากเลยทุกคนน่าจะเป็น ผมจำได้ผ้าถุงแบบนี้ น้องแฟรงค์เคยเอามาให้เลยนะครับ ที่พี่ FC ส่งมาใช่ไหมน้องใหม่
ใช่พี่
พี่ก็จำไม่ได้ว่าเพราะว่า PFC ส่งเขาเรียกว่าอะไรนะ ผ้าถุงมาให้
โอ้โห
หญิงเพชรเยอะมาก
มีเป็นหลัง
อะไรนะ
มีเป็นหลังพี่
มีเป็นลังเลยนะขอบคุณ PFC นะ หญิงเพชรท่านเดินไปไหนวะ
นี่เขาไปทำอะไรเนี่ย
สะดุด โอ้เราไม่ได้มาต้องนานแดดเพิ่งออก ท่านหญิงเพชรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
จะไปไหนอะครับ ท่านหญิงเพชรจะไปไหนครับเช้าเช้าเลย เหมือนคล้ายๆท่านจะไปทำบุญเลยนะครับ
เรานึกว่าแฟรงค์จะไม่มาเสียแล้ว
อะไรนะครับ
เรานึกว่าแฟรงค์จะไม่มาเสียแล้ว
อ๋อ วันนี้คือมาอยู่แล้วครับ
เราเลย กำลังจะกลับบ้าน
อ๋อท่านหญิงเพชรจะกลับบ้านแล้ว ก็ <laughs> แดดเพิ่งออกเองอะครับ โอ้โหทำไมวันนี้หญิงเพชรแต่งตัวสวยจัง จะไปทำบุญที่ไหนหรือเปล่าครับ
เราไปมาแล้ว
ไปที่ไหนมาครับ
เดินไปฝั่งนู้น
เดินไปฝั่งนู่น ฝั่งไหนอะ โอ้วันนี้ชุดสวยนะครับ อันนี้เป็น ผ้าถุงที่ PFC ให้หรือเปล่า โอ้ใช่เลยสวยมาก
อะไรอยู่ในมือ ทำเทเลยพี่
แหวนไงแหวนที่พี่ให้
เงาบิ๊บอยู่พี่
เงาไหม
ออร่าจัดอะ
ท่านเพชรครับโชว์แหวนหน่อย นี่เป็นไงล่ะ น้องใหม่สวยไหม
สวยมากเลยพี่
น้องใหม่อยากเห็นไหม
ยังเห็น
อันนี้พี่ไม่เคยให้พวกเองเห็นนะ
นะ
ท่านหญิงเพชรครับ ขออนุญาตนิดนึงให้น้องใหม่ดูแหวนได้ไหม
ได้
แล้วก็ขอให้โชว์พี่ FC ในกล้องได้ไหมครับ หญิงเพชรถอดให้หน่อยได้ไหมครับ
เราไม่ถอดได้ไหม
อ๋อไม่ถอดได้ครับ ไม่ถอดได้ หญิงเพชร จะเดินมาเอง
เฮ้ยออร่ามากเลยพี่
เองไม่เชื่อลองโดนแดดดิ สวยไหมน้องใหม่
เงาวิบวับเลย
เนี่ยพี่ไม่เคยให้พวกเองเห็นนะ
สวยจริง สวยจริงพี่
สวยไหม ท่านหญิงเพชรครับมาโชว์กล้องนิดหนึ่งครับ
โคตรสวยอะสวยมากเลยพี่
สวยไหม
สวยจริง
ก็บอกแล้ว
เงาวิบวับอะ
แฟรงค์ใส่ให้เราเราไม่ถอด
หญิง
เอาพี่แป้งมาให้ท่านหญิงเหรอ
ได้ครับ ใช่แล้วที่พี่ไปเจียมาไงของมาส่งอ่ะ แต่พี่ไม่บอกว่าคืออะไรนะขออนุญาตหันกล้องนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวระวังวิบวับเลย
นี่ โอ้โหทุกคนเห็นปะ
วิบวับอยู่ดูดิพี่
นี่แหละ ไอเนี้ย65 กะรัตนะ
คนมากระลัด
ใช่เองจำได้ไหมวันนั้นที่ไปรษณีย์ส่งมาแล้วก็
โอ้
พี่เนี่ยโอนไปให้เขาอ่ะ
อืม
อ๋อจำได้ยัง
จำได้จำได้ละจำได้ละ
นั่นแหละที่พี่บอกว่าเป็นของสำคัญพี่เลย
แต่มันสวยมากเลยนะพี่
ใช่ อันนี้ที่ PFC ให้หรือเปล่าครับ
ใช่ใช่
สวยมากเลย คือท่านหญิงเพชรไปทำบุญมาเหรอครับ
ใช่เราก็ไปเดินกับเขาในนั้นแหละ
สวยมากเลยไปเดินกับเขาในนั้น หญิงเพชรครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันคริสต์มาสที่เพื่อนของน้องแฟงครับ หญิงเพชรไปกับน้องแฟงได้หรือเปล่าครับ
เราไปไม่ได้
ไปไม่ได้
วันนี้เรา ต้องไปกับพี่ชายเรา
อ้าวไปกับพี่ชายท่านเพชร อ้าว ไม่เป็นไร อย่างนี้ก็
เขารู้แน่ๆเลยว่าเราจะหนีไปเที่ยว
โห อะไรนะครับ
พี่ชายเรารู้ว่าเราจะหนีไปเที่ยว
ใช่พี่ชายหญิงเพชรน่าจะรู้แน่ลมมาแรงมากเลย
เราไม่ได้ไป
ไม่
ไม่ใช่ที่ไหนพี่
รู้อ่ะพี่ชายท่านหญิงเพชรมาหรือเปล่า พี่หญิงเพชรครับ ตอนนี้คือลมแรงมากเลยครับ หญิงเพชรต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับ ไม่งั้นพวกเรา กลัวแน่ๆหนาวมากเช้าๆแบบนี้
หนาวเลย
พอแล้ว
ทุกคนหญิงเพชรบอกให้ลมเนี่ยพอแล้วนะครับ ไม่รู้เมื่อกี้ลมพัดแรงมากหนาวมาก
มันไม่
ลมหยุด
จางลงเลยพี่
วันนี้เรามีของให้แฟงด้วยนะ
อะไรนะครับ
เรามีของให้แฟงด้วย
ให้แฟรงค์อีกทำไมอะครับหญิงเพชร
ก็เราอยากตอบแทนแฟงบ้าง
ไม่ต้องตอบแทนแล้วครับคือหญิงเพชรให้น้องแฟรงค์มาเยอะแล้ว หญิงเพชรจะให้อะไรอีกอะครับ ทุกคน ไม่รู้ว่าหญิงเพชรเนี่ยจะให้อะไรน้องแฟรงค์อีกนะครับ
พี่ไปไหนพี่
นะ
ไปไหน
แฟงรอเราแป๊บนึงนะ
ได้ครับผมจะรอหญิงเพชรตรงนี้นะครับ ไม่รู้นะครับทุกคนว่าหญิงเพชรจะเอาอะไรมาให้น้องแฟรงค์ อะไรอะ
อะอะไรนะพี่
ก้อนอะไรครับมันใหญ่มาก
หิน
ฮีท
มันเป็นก้อนหิน
เอา
อ้าว
หินเต็มเลยพี่
แล้วท่านหญิงเพชรให้ น้องแฟรงค์มาทำไมอะครับหิน
หินจากบ้านเราไง
จากบ้านหญิงเพชร
ใช่หิน
ไหนมัน
ฮะ
เป็นแบบฮะ
หิน
มันเป็นแบบนี้
แบบนี้
ใช่เหรอครับอ๋อที่ผมเอาไปเจียเหรอครับ
ใช่
มันก้อนใหญ่จังเลยพี่
ใช่
อุ้ยทำไมก้อนมันใหญ่จังเลยอะครับ โอ้ก้อนใหญ่จังเลย โหทุกคนดูนะครับ ดูหญิงเพชรดิ หญิงเพชรจะเอาหินอันนี้มันเป็นนิลใช่ไหมครับแบบที่มือหญิงเพชรใส่เลยใช่ไหม
ก็ทั้งแบบอย่างนี้
อ๋อแบบอย่างนี้เขาเรียกว่านิลครับ
เหรอ
ใช่ครับหญิงเพชร
หิน
โหก้อนมันใหญ่มากนี่แหละหญิงเพชร
เอา
ที่รอบที่แล้วหญิงเพชรให้ผมมาเป็นก้อนเล็กแต่ว่ามันต้องเอาไปเจียถึงมันจะเป็นสวยแบบนี้โอ้โหถ้าก้อนใหญ่ขนาด
ใหญ่นี้
ก้อนใหญ่ขนาดนี้หญิงเพชรครับคือถ้า มันเจียแบบเท่าๆของหญิงเพชรนี่คือแบบ มันหมดเยอะมากๆเลยนะครับก้อนขนาดนี้
เหรอ แฟงเอาไปแบ่งใครก็ได้
เอาไปแบ่งใครก็ได้คือแบ่งอย่างนี้ไม่ได้ครับคือแบบนี้มันต้องเจีย ใช่ครับ
เอาไปแลกเปลี่ยนได้หรือไม่
เอาไปแลกเปลี่ยนได้ครับแต่หญิงเพชรเนี่ยมันก้อนมันใหญ่มากแล้วก็ มันต้องเอาไปเจียเลยครับอันนี้น่าจะโอ้โห
ดูมูลค่าไม่ได้
หลายร้อยกะรัตเลยนะครับแบบนี้เป็นพันๆแน่ๆเลย
แล้วแฟงก็เอาไปเปลี่ยนเป็นเงินไว้ให้น้องๆไง
พันๆกะรัตแน่เลย อ๋อ
ไว้พาเราไปเที่ยวด้วย
ได้ครับโอ้โหก้อนใหญ่มากเลยนะ โอ้
ยิ่งใหญ่ยิ่งคุ้มครองหนัก
ใช่ครับงั้นเดี๋ยวผมจะรับไว้นะเดี๋ยวผมจะเอาไปเจียแล้วก็ทำเป็นกำไลข้อมือ
แฟงไม่ต้องให้อย่างนั้นหรอก
ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ น้องใหม่สวยไหม
โอ้ พี่
สวยมากๆเลยก้อนใหญ่มากหญิงเพชรอุ้ยน้องใหม่ลองมาถือดิ
นะ
ไอ้ทุกคนนี่มันเป็นก้อนนิลก้อนใหญ่มากเลยนะ น้องใหม่ไปนั่งหน้ากล้องดิ โอ้โห
เราเห็นแฟงชอบเราก็ดีใจ
นี่นี่นี่
หนักเหรอโอ้โห
ทุกคนนะ
หนักจังเลยพี่
หนักไหม หนักไหม
หนัก
คือทุกคนฮะมันเป็นก้อนนิลก้อนใหญ่มาก เนี่ยเดี๋ยวหญิงเพชรเอาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปทำเป็นกำไลให้นะ เดี๋ยวให้ช่างเจียทำเป็นกำไลให้โอเคไหมครับ
เราไม่เอา
เอ้าทำไมอะครับ
เราไม่อยากได้
งั้นเดี๋ยวผมเซอร์ไพรส์ดีกว่างั้นผมไม่บอก เดี๋ยวผมจะไปเจีย แล้วก็ให้ช่างเขาเจียไม่รู้ว่าช่างเขาคิดเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะขอดูแบบจากเขาก่อนแบบที่รอบผ่านๆมาทุกคนครับรอบผ่านๆมานี่คือแบบ ก้อนมันเล็กกว่านี้นะแต่ว่าคือ
ตอน คนใจพี่
ที่หญิง
หนักด้วย
รอบที่แล้วหญิงเพชรให้มาเนี่ยคือมันสวยกว่านี้นะครับแต่อันนี้มันมาเป็นก้อนใหญ่มาก แล้วมันขรุขระฮะ
ต้องเจียไงเนี่ยพี่ ต้องเจียไง
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวช่างเขาไปเจียของเขาได้อะ
ก้อนเบลเริ่มเลย
ท่านฤาษี
แล้วก็หนัก
เอาไปจุ่มน้ำให้เราแล้ว
อ๋อท่านฤาษีเอาไปจุ่มน้ำด้วยแล้วอ๋อผมเห็นเทียนอยู่
ใช่
มันมีผงเทียนด้วย
ใช่ท่านฤาษีทำให้
น้องใหม่เก็บไว้ดีๆนะ
โคตรหนักเลย
เรา แฟรงค์จะได้ไม่ต้อง ไปไปมามา
อ๋อได้ครับ แต่มันสวยมากเลยนะครับขอบคุณหญิงเพชรจริงๆ ทุกคนครับตอนนี้คือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นก้อนนิลนะครับก้อนนิลเนี่ยคือถ้าเราไม่ไปเจียหรือว่าไม่อะไรเนี่ยเขาก็จะมีพุทธคุณดีอยู่แล้วในตัวแต่ว่าถ้าเราเอาไปเจียหรือว่าไปเจียเป็นเหลี่ยมแบบเนี้ยไปขึ้นเป็นแหวนแบบที่หญิงเพชรใส่อยู่เนี่ยคือจะสวยมากๆเลยนะครับสามารถเอาไปทำเป็นกำไลข้อมือก็ได้แล้วก็สร้อยคอก็ได้นะครับ
แหวน
แล้วก็แหวนได้เยอะมาก ของหญิงเพชรนี่ก็เป็น65กะรัตแล้วนะ
แล้วก้อนนี้เท่าไหร่เนี่ย
โอ้โหก้อนนี้นี่พี่แฟรงค์ว่าต้องไปเจียก็น่าจะหลายตังค์อะ
หนักมาก
หญิงเพชรเอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยววันที่ผมไปเมืองกาญอ่ะเดี๋ยวผมจะพาหญิงเพชรไปร้านที่เขาเจียแต่ไม่รู้ว่าก้อนนี้เนี่ยมันต้องเจียอยู่ที่มูลค่าเท่าไหร่จะทำเป็นรูปแบบเนี่ย
แต่เราไม่มีเงินนะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม ออกให้เองตังค์ตรงนี้ ใช่ครับช่างเขาคิดเท่าไหร่ก็ตามนี้แต่มันจะสวยมากๆเลยผมว่า โอเคไหมหญิงเพชร
ใช่
ผมเชื่อว่ามันจะต้องออกมาสวยแน่ๆเลย
แล้วแฟรงค์ทำแบบนี้ให้ผู้อื่นหรือไม่
ขอบคุณหญิงเพชรจริงๆอะไรนะครับ
แฟรงค์ทำแบบนี้ให้ผู้อื่นหรือไม่
คือแหวนอันเนี้ยแค่วงเดียวนะครับมัน <laughs> คือถ้า ทำแบบเนี้ยหลายๆอันนะหญิงเพชรคือวงหนึ่งเนี่ย หญิงเพชรอาจจะไม่เข้าใจหรอกแต่ผมเนี่ยเข้าใจมันเป็นตัวเงินที่ไอ้นี้มากเลย
แฟรงค์ไม่ได้ให้ใครใช่หรือไม่
ไม่ใช่ไม่ได้ให้ใครเลยอันนี้เป็นของหญิงเพชรแล้วก็ผมทำแค่วงเดียวเท่านั้นนะครับ แม้กระทั่งน้องๆในบ้านยังไม่รู้เลย
สวยมากพี่
ว่าแหวนวงเนี้ย
วิบวับดูวิบวับ
อยู่กับหญิงเพชรมีแต่น้องใหม่เนี่ยที่เห็นหรือว่าน้องๆอาจจะดูในวิดีโอ นะครับแต่ตัวจริงน้องๆยังไม่ได้เห็นแหวนวงนี้เลย
พี่ชายเราไปเล่าให้พี่ชายเราฟังพี่ชายเราไม่เชื่อ
ไปเล่าให้พี่ชายหญิงเพชรฟังพี่ชายไม่เชื่อว่าน้องแฟรงค์เบย์ให้ช่างเจียสวยมาแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ พี่ชายเราบอก มันเป็นแค่หินธรรมดาเองจะไปทำสวยเรื่องนี้ได้อย่างไร
ทุกคนครับ ทุกคนครับพี่ชายของหญิงเพชรเนี่ยเห็นหญิงเพชรใส่แหวนวงนี้นะพี่ชายไม่เชื่อว่าหินที่พี่ชายหญิงเพชรให้มาเนี่ยผมจะเอาไปทำมาสวยขนาดนี้นะครับ พี่ชายหญิงเพชรไม่เชื่อนะ
ก้อนนี้ทำนี้โคตรสวยก้อนเนี้ยใช่ไหม
ไหน
ก้อนนี้
สวยมากเลย
ใหญ่ใหญ่มาก
ใช่ ผมบอกเลยนะทุกคนนะก้อนนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปทำให้ดีที่สุดนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวค่อยๆทำไปนะถ้าทำเป็นก้อนเลยผมไม่ไหวหรอกนะครับ
ให้ได้กำไรกี่วงเนี่ยกำไร
ถ้าทำกำไรเนี่ยน่าจะได้หลายเส้นอ่ะ
อืม
ดูหญิงเพชรก็น่าจะดูแหวนอยู่นะฮะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ
มันสวยมากแว่นที่ไม่เจียแบบมันเงาวิบวับจัดแบบพี่
อะไรนะ
มันเงาวิบวับ
เงาวิบวับไหม
สวย สวยมากพี่
สวยปะ
สวยจริงพี่
คือมันจะสวยกว่านี้ ถ้าเราเอาไปทำเป็นกำไลข้อมือ
เรามีก้อนเท่านี้ด้วย
อะไรนะครับ
ฮะ ก้อนนี้
เรามีก้อนเท่านี้
หญิงเพชรมีก้อนเท่าไหร่นะครับ ก้อนใหญ่กว่านี้ โอ้โห
แต่เรายกไม่ไหว
แค่นั้นยิงให้เนี่ยผมจะแบ่งไงเนี่ย หนักขนาดนี้
อะไรนะครับ
เรายกไม่ไหว
หญิงเพชรยกไม่ไหวไม่ต้องครับน้องแฟรงค์ไม่อยากได้แล้วหญิงเพชรต่อไปเนี่ยผมขอร้องหญิงเพชรได้ไหมครับขอเรื่องเดียว หญิงเพชรไม่ต้องเอาอะไรมาให้ผมแล้วนะครับ
ทำไมล่ะ
ผมเกรงใจมาก
แฟรงค์ไม่ชอบหรอ
ๆชอบครับแต่ว่า มันคือ เรารู้จักกันเราไม่ต้องการสมบัติอะไรทั้งนั้นนะครับ ผมไม่ต้องการสมบัติครับ อะไรจากหญิงเพชรเลย แต่ไม่ต้องเสียใจนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำให้มันดีที่สุดไอ้ก้อนเนี้ยให้สวยที่สุดนะครับ แต่วันนี้ผมเสียใจจังเลยครับว่าหญิงเพชรเนี่ยไปกับผมไม่ได้
ไม่เป็นไรเนาะ
เราขอโทษแฟรงค์จริงๆเราไปไม่ได้
คิดประมาณนี้
ไม่เป็นไรครับหญิงเพชรแต่ว่า ไม่เป็นไรเพื่อนเพื่อนของผมเองอะอยากเห็นหญิงเพชรมากๆเลย แต่ถ้าหญิงเพชรไม่มีเวลาหรือว่าไปไม่ได้ ผมก็ ไม่ว่าครับ ผมเข้าใจ แต่ก่อนที่ ผมจะไปเมืองกาญวันนั้นผมมาชวนหญิงเพชรหญิงเพชรจะต้องไปกับผมนะครับ โอเคไหมครับ
ได้เราสัญญา
สัญญานะครับหญิงเพชร เดี๋ยวก้อนนี้ทุกคนอีกประมาณสักกี่วันวะเดี๋ยวเราจะไปเมืองกาญ เดี๋ยวผมจะ เอาไปให้ช่างเขาดูเขาเจียนะครับ
อีกประเดี๋ยวเราต้องไปแล้วพี่ชายเรียกเราแล้ว
ลืมแล้วนะอะไรพี่
พี่ชายหญิงเพชรเรียกได้เหรอครับ โอ้
ใช่
เราเพิ่งมาคุยกันเองแล้วก็แดดก็เริ่มออกแล้วด้วย อากาศเริ่มสบายแล้ว นี่หญิงเพชรออกมาเนี่ยพี่ชายหญิงเพชรรู้ไหมครับ
รู้เราบอกเขาว่าเราขอเอาของมาให้แฟรงค์แค่แป๊บเดียว
อืม
เราไม่ได้ไปไหน
ขอเอาของมาให้น้องแฟรงค์แป๊บนึง อ๋อไม่ได้ไปไหน แล้ววันที่ผมจะมารับหญิงเพชรเนี่ยผมต้องเข้าไปข้างในหรือว่าตรงนี้ครับ
อื แฟรงค์ไปข้างในได้หรือไม่
ไปข้างในได้ครับแต่ผมต้องมาคนเดียวแล้วว่าพาน้องมาได้บ้างไหม
งั้นเดี๋ยวเราออกมาดีกว่าแฟรงค์ได้ไม่ต้องเดินเข้าไปไกล ดีหรือไม่
ได้ครับ ได้ครับหญิงเพชรจะออกมาก็ได้ครับ หรือว่าจะให้ผมไปข้างในก็ได้นะครับหญิงเพชร
ข้างในก็ได้
ครับ
แล้วจะไม่เจอพี่ชายท่านแล้วพี่
และผมจะเจอพี่ชายท่านหรือเปล่าครับวันนั้นผมก็อยากเห็นพี่ชายท่านเหมือนกันผมอยากอธิบายให้เหมือนกันอะไรนะครับ
เขาอยู่ตลอดแหละ เขาอยู่ตลอดแหละ
เขาอยู่ตลอดอ๋อ
ไม่เจอ
วันนั้นผมขอเจอพี่ชายท่านได้ไหมครับ
ได้สิ
บอกพี่ชายท่านไว้นะครับถ้าผมไป
ได้
คือเดี๋ยวผมจะ ทุกคนนะเดี๋ยวแหวนที่ น้องแฟรงค์ให้หญิงเพชรไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้พี่ชายท่านฟังนะครับ พี่ชายท่านอาจจะไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่ามันสวยนะ ทุกคนว่าสวยสวยมากๆผมว่าก็สวยนะ แหวนสวยๆก็ต้องเหมาะกับคนสวยๆนะทุกคน หญิงเพชรเข้าใจคำว่าสวยไหมครับ
สวย
ใช่ก็ดูงามอะครับดูงาม
เข้าใจ
คือแหวนสวยๆเนี่ยก็ต้องเหมาะกับคนสวยๆแบบหญิงเพชรอะครับ ใช่ไหมน้องใหม่
ใช่พี่
เราไม่รู้จะพูดสิ่งใดเลย
<laughs> หญิงเพชรบอกไม่รู้จะพูดสิ่งใดเลย ขอไปนั่งคุยกับหญิงเพชรก่อนแล้วกันนะทุกคน น้องใหม่จะไปนั่งกับพี่ไหม
ไม่นั่งไม่นั่งพี่
โอเค เป็นไงบ้างครับ สวยขึ้นจังเลย คือมันสวยมากเลยนะครับแหวนวงนี้ น้องใหม่สวยปะ
สวยมากเลยพี่
สวยอะ
มันเงาวิบวับมากเลยพี่
ไกลๆแล้วเงาไหม
ทางไกลเหรอ
เองลองซูมมาดิ
ตุ่ม
เห็นปะ
เอ้ยเงาเลยพี่
เงาไหม
เงาเงาเงา
บอกแล้วสวยมาก
สวยมากเลยพี่
ใช่นี่แหละครับเป็นของมีค่าที่หญิงเพชรให้ผมมาแล้วก็ผมก็เอาไปเบียดอีกทีหนึ่ง คือผิวพรรณขออนุญาตนะครับคือทุกคนนะผิวพรรณของหญิงเพชรเนี่ยสวยนะ น้องใหม่ว่าผิวพรรณดีไหม
ขาวสว่างพี่
ต่างกับเราเลยอ่ะ
พี่แฟนนี่ตัวดำ
พี่แฟรงค์ดูดำไปเลย ใช่เหรอ โอ้โหน้องใหม่ลองดูน้ำดิ
นั่น
เราอยากชวนแฟรงค์เล่นน้
โอ้โห
โอ้หนาวมากเลย
เย็นจะไป
หนาวมากเลย
ไม่ไหวเหมือนกันพี่มันเย็น
หนาว เดี๋ยวผมจะล้างหน้าดีกว่า
พี่แฟนแม่น้ำเหรอพี่
ไม่พี่จะล้างหน้าผมหนาวเองอาบปะล่ะ
อ๋อ ไม่เอาเหมือนกันมันหนาว
หนาวอย่างเงี้ย
ขนาดผมแต่น้ำยังหนาวเลยเย็นพายมันน้ำแข็งอะพี่ เอาพี่
พี่จะเปรี้ยววะ
สดชื่นยังพี่สดชื่นยัง
อะไรนะ
สดชื่นยัง
สดชื่นดิเองลองมาล้างดิเองไม่เชื่อ
ไหน
มาดิ
แป๊บเก็บของก่อนแป๊บนึง พี่เอ๊ะวะ
เหมือนน้ำแข็งเลยอ่ะ
โอ้
อะไร
เย็นเจี๊ยบ อ๋อ สดชื่น
เราจะต้องไปแล้วนะ
อ๋อท่านจะต้องกลับแล้วเหรอครับ น้องใหม่ไปยังไงเราก็ไป
ไปพี่ กลับมาแล้วท่าน หนาวหนาว มันทำให้ผมหนาวเลยพี่
หนาวดิ ก็บอกแล้วเช้าๆอย่างนี้เนี่ยไม่หนาวนี่ ไม่ไหวเลย ทุกคนครับหญิงเพชรท่านบอกว่าท่านจะต้องไปแล้วส่วนน้องแฟรงค์เองก็เหมือนกันนะทุกคน หญิงเพชรครับไว้โอกาสหน้านะครับ แต่รอบนี้ถ้าไปเมืองกาญผมมาชวนหญิงเพชรจะต้องไปกับผมนะ สัญญากับผมแล้วนะครับ อย่าผิดคำสัญญานะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะ เดินทางกลับก่อนนะครับ หญิงเพชรครับทำตามผมได้ไหม bye bye PFC หน่อยแบบนี้ทำมือแบบนี้หน่อยทุกคนครับหญิงเพชร bye bye นะ ก็ยังไงผมขอเดินทางกลับก่อนนะครับหญิงเพชรนะดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม
แฟรงค์ก็เหมือนกันนะ
ครับ
ใหม่ด้วย
โอเค น้องใหม่ด้วยนะ
โอเคครับท่าน
โอเคทุกคนครับถ้ายังไงก็เดี๋ยวน้องแฟรงค์กับน้องใหม่ จะแบกที่ตรงนี้กลับต้องแบกเลยน้องใหม่เอ้ย ไป
มันใหญ่ไป
ทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะเอาหินก้อนนี้นะครับไปให้ช่างเขาเนี่ย ดูนะครับมันเป็นก้อนขรุขระมากเลยนะเดี๋ยวเราจะไปเจียระไนนะครับให้มันสวยดูดีมากไปกว่านี้ทุกคนโอเคอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเดี๋ยวผมจะต้องมารับหญิงเพชรไป เที่ยวกาญด้วยกันนะครับเพราะว่าพาน้องๆไปแข่งบอลนะโอเคทุกคน
เอาพี่จะให้ไปไหนพี่ ให้ละ
อะไรนะ
เมื่อกี้พานยังอยู่เลยให้ทีให้เลย
ท่านหญิงเพชรนะ
ใช่พี่
ท่านก็เป็นแบบนี้ตลอดน้องใหม่พี่มารอบที่แล้วก็เป็นแบบนี้ พี่ไม่รู้ว่าท่าน <laughs> ไปไม่ลา ไปไม่ลา นะครับ ตลอดเลยทุกคนโอเคไปเราเองก็ต้องกลับเหมือนกันเจอกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับผม
งั้นแล้วกัน